บทที่สาม พอร์ตเกษียณ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปบทที่สามอยากให้เพื่อนๆเตรียมสิ่งเหล่านี้ไว้ครับ หนึ่งเลยคอมพิวเตอร์ถ้ามียิ่งดีครับ สองก็คือแท็บเล็ต เลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่งได้ครับ และอยากให้โหลดโปรแกรม Microsoft Excel ไว้ด้วยครับ เพราะบทนี้จะมีการคำนวณแบบแน่นๆเลยครับ
นี่ก็จะเป็นพอร์ตเกษียณของนางสาว A นะครับ จากครั้งที่แล้ว บทที่สองก็คือรายรับรายจ่ายนางสาว A นี่มี หนี้อยู่สามก้อนนะครับหนี้ก้อนแรกก็จะเป็น หนี้รถนะครับ หกพัน บาทต่อเดือนที่จ่ายนะครับ หนี้รถทั้งหมดสมมุติว่าเหลืออยู่ ห้าแสน บาท สองนี่จะเป็นหนี้บัตรเครดิตครับ จ่าย สามพัน บาทต่อเดือน นะครับยอดคงเหลือก็คือ สองแสน บาทนะครับต่อไปจะเป็นหนี้ที่สามก็คือบัตรอ่าหนี้ผ่อน iPhone นะครับจ่าย หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับคงเหลืออยู่ สามหมื่น บาทนะครับ อันนี้จะเป็นก้อนหนี้ผมได้นำในส่วนของ อ่าเงินออมที่เหลือในแต่ละเดือนของนางสาว A จากครั้งที่แล้วนะครับที่เหลือ หกพันหนึ่งร้อย บาท นะครับมาคูณสิบสองก็คือต่อปีก็คือ เจ็ดหมื่นสามพันสองร้อย บาทนะครับ อันนี้จะเป็นช่องที่สี่ที่ผมนำเข้ามาเพิ่มแล้วก็ช่องที่ห้าผมนำเข้ามาเพิ่มในช่องตรงช่อง K เนี่ย นะครับตรงนี้ผม เอาในส่วนของ อ่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเข้ามาด้วยนะครับที่จ่าย หนึ่งพัน บาท ต่อเดือนนะครับคูณสิบสองก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือน อันนี้ผมได้นำเข้ามาคำนวณด้วยนะครับ ถ้าใครไม่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพก็ไม่ต้อง อ่านำเข้ามาก็ได้นะครับ ส่วนช่องถัดไปเนี่ยผมได้ทำการ ในส่วนของ balance ยอดทั้งหมดก็คือเงินสะสม นะครับ บวกกองทุนเข้าไปทั้งหมดเลยนะครับแต่ละปีแต่ละปี นะครับ อันนี้จะไล่เรียงอย่างนี้ ก็ช่องแรกครับช่อง A ก็คือช่องปีนะครับตรงนี้ นะครับ ปีนี้ผมใส่เข้าไปก็คือจากปีเริ่มต้นก็คือปีปีนี้ก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จนสิ้นสุด ปี สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด ก็คือ ช่อง B เนี่ยจะเป็นอายุนะครับสมมุติอายุ อ่าตอนนี้ก็คือปี หกแปด นางสาว A นี่มีอายุ สี่สิบ แล้วก็คำนวณไล่ลงไปจนถึงอายุ หกสิบ ที่เป็นเกษียณนะครับ เราจะคำนวณ ให้ได้จนถึงอายุ หกสิบ ปีจนวันที่เราเกษียณเลยนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของหนี้ผมได้คำนวณเป็น รายเดือนก็คือ หกพัน บาทเนี่ยคูณสิบสอง นะครับคูณสิบสองเดือนเป็นเท่าไหร่ก็คือ ปีแรกนะครับที่นางสาว A อายุ สี่สิบเนี่ย จนสิ้นปีเนี่ย อาจจะใช้หนี้อยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น บาท อาจจะใช้หนี้จน ไม่ใช่ สี่แสน นะครับ เหลือหนี้อยู่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน บาท นะครับ จนไล่ลงไปทุกๆทุกๆปีนะครับ ว่าจะใช้หนี้หมดเท่าไหร่สูตรนี้ก็คือ ใช้การคำนวณก็คืออ่า หกพัน บาทคูณสิบสอง นะครับ แล้วก็มาลบกับยอดหนี้ก็คือ ห้าแสน แล้วก็จะเป็นหนี้ที่เหลือ แล้วก็ ซ้ำลงไปทุกๆปีทุกๆปีว่าจะเหลือจะเหลือจะสิ้นสุดปีไหนนะครับ แล้วก็บัตรเครดิตก็เหมือนกันเช่นเดียวกันทำเหมือนกันเลยนะครับ แล้วก็ iPhone ทำเหมือนกันหนี้ที่หมดก้อนแรกก็คือจะเป็นหนี้ของผ่อน iPhone นะครับ ซึ่งนางสาวเอนี่ผ่อน หนึ่งพันห้าร้อย บาท ต่อเดือนนะครับ ปีหนึ่งก็ หนึ่งหมื่นสองพัน ปีที่สองนางสาวเอก็จะผ่อนหมดนะครับ แถมนางสาวเอมีเงินที่ผ่อนจากอ่า iPhone เหลืออยู่ หกพัน นะครับ จนสิ้นสุดงวด อายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะครับ ผมก็เอา หกพัน เนี้ยมา ซ้ำใส่ช่องที่เป็นเงินเก็บตัวนี้ไว้ นะครับ จะเป็นเงินที่เหลือจากผ่อน iPhone หนี้แรกจบไปหนี้ที่สองที่หมด ก่อนก็จะเป็น อ่า หนี้ที่เป็นหนี้บัตรเครดิตนะครับ ทำเหมือนกันครับ บัตรเครดิตจะจะหมดในช่วงอายุ สี่สิบห้านะอายุ สี่สิบห้า บัตรเครดิตหมดแล้วก็เหลือเงินเก็บ ทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพัน บาทในปีที่ สิ้นสุดปี เจ็ดสิบสาม นะครับ หนี้ที่สามนะครับเป็นหนี้ก้อนใหญ่ก็คือหนี้รถนะครับ นะฮะจะหมด นะครับในช่วงอายุ สี่สิบหก ปี นะครับแถมมีเงิน จากการผ่อนรถที่เหลือสิ้นปี เจ็ดสิบสี่เนี่ย สี่พัน บาทนะครับ ในความเป็นจริงแล้วนางสาว เอ นะครับ สามารถโปะหนี้ ในส่วนของ บัตรเครดิตเนี่ย ได้ก่อนนะครับได้ก่อนอายุ สี่สิบห้า อีกเพราะว่าอะไรเพราะว่านางสาว เอ มีเงินเก็บตรงนี้ครับ มีเงินเก็บตรงนี้สะสมมานะครับสามารถที่จะ โปะบัตรในส่วนของบัตรเครดิต ได้ตั้งแต่ปี จริงๆแล้วก็ตั้งแต่ปีปลายปี หกเก้านะครับที่มีเงินเก็บแสนสี่ สิ้นปีแสนสี่นี่สามารถโปะจบได้เลยก็คือหมดตั้งแต่อายุ สี่สิบเอ็ดย่างสี่สิบสอง นะครับ อันนี้ก็ สามารถที่จะนำเงิน สะสม ที่เราได้จากการเก็บออม มาโปะได้ นะครับแต่ความเป็นจริงแล้ว นางสาวเออาจจะต้องเก็บเงินสำรองเลี้ยงชีพ อ่าเก็บเงินเก็บเงินสำรองไว้ก่อน หกเดือนนะครับ หกเดือนก็คือสี่หมื่น สี่หมื่นคูณหกเดือนเข้าไปนะครับเป็นเท่าไหร่ก็ เป็นเงินสำรองของเรา ก็ เงินเก็บ สำรองฉุกเฉินก็น่าจะ อยู่ประมาณสักอายุ สี่สิบสอง ก็จะจะได้ครบแล้วนะครับสำหรับนางสาว เอ ที่เก็บเดือนละ หกพันหนึ่งร้อย บาท นะครับ นะครับพอเราทำได้อย่างนี้แล้วเราจะเห็นว่า เงินทั้งหมดที่สะสมมาเนี่ย นางสาว เอ จะมีเงิน หนึ่งล้านบาทแรกเนี่ย ช่วงสิริอายุ สี่สิบแปด ปีเท่านั้นเองนะครับที่จะมีเงินเก็บ หนึ่งล้านบาทแรก นะครับ แล้วก็ ใน ช่วงปี นะครับที่นางสาวเอเกษียณอายุ หกสิบ ปีเนี่ยพศสองห้าแปดแปด นางสาวเอมีเงินเก็บทั้งสิ้นนะครับ สามล้าน เจ็ดแสนบาท นะครับ นะครับนางสาวเอบอกว่านางสาวเอมีชีวิต จะมีชีวิตต่อได้อีกแปดสิบห้าปีนะครับก็คือ มีชีวิตได้อีกยี่สิบห้าปีต่อจาก เกษียณ ผมก็ใช้ยี่สิบห้าเนี่ยมาคำนวณดูนะครับก็จะได้ว่า อ่ะเงินเกษียณ ที่ใช้แต่ละปีนะครับ ปีแรกที่เกษียณไปก็จะมีเงินใช้หนึ่งปีก็คือ หนึ่งแสน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท คิดเป็นเดือนก็คือ หนึ่งหมื่น สองพันสามร้อย บาทต่อเดือน นะครับ ที่สามารถที่จะ ใช้ดำรงชีวิต ได้ต่อเดือนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ ทำพอร์ตเกษียณ ของนางสาว เอ นะครับที่ใช้เงินเก็บในชีวิตทั้งหมดนะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ปลดหนี้ได้ภายในนะครับ อายุ สี่สิบหก ปีเท่านั้นและมีเงินเก็บหนึ่งล้านบาทในอายุ สี่สิบแปด ปีนะครับ โอเคครับ